เรื่องของผมก็มีอยู่ว่าภรรยาของผม เธอเป็นผู้หญิงที่เก่งมากในเรื่องของการหาเงินหาทอง ส่วนผมทำงานรับราชการ เงินเดือนก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ แต่ด้วยที่ภรรยาของผม ตอนแรกๆเธออยู่บ้านเฉยๆ ไม่ได้ทำงานอะไร ต่อมาเธอเกิดเบื่อที่จะอยู่บ้านเฉยๆครับ เธอก็เลยออกไปรับสินค้า พวกสบู่ รักษาสิว กับโลชั่นทาผิวขาวมาขายครับ ตอนแรกๆก็รับมาลองขายดูเล่นๆ ตอนหลังๆขายดีมากเลยนะครับ แพ็คของแทบไม่ทัน ทุกวันหลังเลิกงานของผม ผมก็มาช่วยเธอแพ็ค ไม่พอเท่านั้น ตอนเช้าก่อนไปทำงาน ผมต้องเอาของไปฝากที่ไปรษณีย์ทุกวันด้วยครับ จนตอนนี้ภรรยาของผม เธอเกิดตัดสินใจว่าจะทำแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ออกขายท้องตลาด เธอเริ่มขาย สองสาม ตัวก่อนครับ และตอนนี้ก็ขายดีมากๆ ตอนนี้ผมไม่ได้เจอหน้าภรรยาผมเลย เธอต้องออกไปขายของ และไปช่วยลูกทีมขายของอยู่เป็นประจำ งานบ้านของเธอก็ไม่มีเวลาทำ เธอก็เลยคุยกับผมว่าเธอจะจ้างแม่บ้านมาทำงานครับ แต่ภรรยาของผมก็เป็นคนขี้หึงมากๆ ขนาดผมหน้าตาไม่ได้หล่ออะไรนะครับ ผมก็แกล้งแซวๆไปกับเธอว่าขอแม่บ้านสาวๆ สวยๆ หมวยๆได้ไหม เธอก็บอกว่า อย่าหวังเลย พักหลังๆ ผมไม่ได้เจอแฟนผมเลยครับ เมื่อก่อนเรื่องแบบนั้นก็อาทิตย์ละครั้ง ผมอยู่กับเป้ยมาสามปีแล้วครับ เป้ยก็ยังไม่มีลูกกับผมสักที เวลาที่ผมทำอย่างว่ากับเป้ย เธอก็จะบ่นนู่นบ่นนี่ เจ็บมั่ง เจ็บท้องปวดหัว ตามประสาของเธอ ผมก็ไม่กล้าทำกับเธอเท่าไหร่ เป้ยไม่ค่อยชอบเรื่องแบบนี้ครับ บางทีผมก็เข้าใจว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ชอบดูแลตัวเองมาก บางทีผมก็ต้องไปเข้าห้องน้ำช่วยเหลือตัวเองบ้างครับ ตามประสาผมนะครับ หลังจากที่เป้ยเริ่มทำธุรกิจของตัวเอง เธอก็แทบไม่ได้เจอหน้าผมเลย ส่วนมากตอนนี้เราก็แค่โทรคุยกันซะส่วนใหญ่ครับ ตอนบ่ายวันนี้ผมไม่ได้รับโทรศัพท์ของเธอ เพราะผมมัวติดประชุมอยู่ พอเสร็จออกจากประชุมแล้ว ก็เจอเป้ยส่งข้อความมาบอกว่าเธอจะไปต่างจังหวัด เพราะต้องดูแลลูกทีมโปรโมทสินค้าอะไรของเธอนั่นแหละครับ ที่เชียงใหม่ เธอก็เลยต้องไป เธอก็บอกว่าเย็นนี้จะมีแม่บ้านมาที่บ้านให้ผมจัดการบอกงานให้กับแม่บ้าน และเธอบอกว่าเรื่องเงินเดือนของแม่บ้าน เธอคุยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ผมนึกในใจ เฮ้ย ค่อยสบายหายห่วงหน่อย เพราะทุกวันนี้เสื้อผ้าที่ผมใส่แทบไม่ได้รีดเลยครับ ในครัวก็ไม่มีใครดูแล เปื้อนไปหมดเลยครับ ผมเลิกงานบ่ายสามโมงก็เข้าบ้านมาทันที ไม่นานประมาณสี่โมงเย็น แม่บ้านคนใหม่ก็มาถึง กดออดเรียกอยู่ที่หน้าบ้าน ผมก็เดินออกไปเปิดประตูให้ทันที ผมก็ตกใจมาก พอแม่บ้านที่เป้ยหามาให้ รุ่นพี่สาวชัดๆ ผมก็ว่าอยู่แล้ว เป้ย แฟนผม มันไม่น่าจะปล่อยให้แม่บ้าน ผู้หญิงสวยๆมาทำงานกับผมเด็ดขาด มันก็จะเป็นจริงเป็นจังแบบนี้ไปทุกตอนครับ ผมพาแม่บ้านเข้าไปในบ้าน เธอก็แนะนำตัวเอง เธอมีชื่อว่านวล เธอบอกว่าเธอเพิ่งมาจากต่างจังหวัด ผมก็บอกกับนวลไปว่าเรียกผมหนุก็ได้ครับ ผมก็ถามไปว่าเคยทำงานอะไรมาบ้าง เธอก็บอกว่าเป็นแม่บ้านให้กับคนงานก่อสร้างแถวบ้านเธอ เธอก็นั่งอยู่ที่พื้น แล้วก็หันหน้ามาตรงมาคุยกับผมครับ ผมก็ถามไปว่าแล้วมีสามีหรือเปล่า นวลก็บอกว่าไม่มีสามีค่ะ แล้วเธอก็ปล่อยผมลง ผมของเธอยาวดำ สะดุดตาผมมากๆ แล้วเธอก็ถอดเสื้อคลุมออก เธอบอกว่าเธอนั่งรถมาจากต่างจังหวัด ร้อนจังเลยค่ะ พอผมเห็นหุ่นของเธอเท่านั้น โอ้พระเจ้า ทำไมมันถึงสวยขนาดนี้ ผมยอมรับว่าเธอเป็นคนที่มีน้ำมีนวล เหมือนชื่อของเธอเป็น เป็นอย่างว่าเลยครับ ถึงเธอจะเป็นผู้หญิงต่างจังหวัด และอายุของเธอก็น่าจะ สามหก สามสิบแปด ได้ แต่ก็ไม่ได้แก่มากขนาดนั้น ซึ่งผมตอนนี้ก็ สามสิบ ผมก็มองไปที่เสื้อของเธอที่ใส่มา มันช่างสีสวย ให้ผมได้เห็นชัดจังเลยครับ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปไปดูห้องของนวล เธอก็ถามผมว่าคุณเป้ยล่ะคะ ผมก็บอกว่าเป้ยไปต่างจังหวัด เดี๋ยวอีก สองสาม วันก็คงจะกลับ ผมก็บอกว่าตรงนี้ห้องครัวนะ ตรงนี้ห้องซักผ้า ตรงนี้ห้องรีดผ้า อยู่หลังห้องครัวทั้งหมดเลย ชั้นบนมีสามห้อง เธอก็ถามผมว่าเย็นนี้ แล้วคุณนุชจะกินอะไรคะ ผมก็บอกว่านวลทำอะไรก็ได้ ลองดูมีอะไรอยู่ในตู้เย็นใช้ได้บ้าง เท่าที่ผมจำได้ ผมว่ามีแต่ไข่กับผักครับ ผักไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ เธอก็บอกว่าเดี๋ยวนวลทำกับข้าวเสร็จแล้ว จะขึ้นไปเรียกบนห้องค่ะ แล้วผมก็เดินเข้าไปในบนบ้าน ผมก็ขึ้นไปบนห้อง และก็โทรหาเป้ย บอกว่าพี่นวลมาแล้วนะ ก่อนที่เธอจะรีบวางสายไป ผมกำลังจะบอกกับเป้ยเลยว่า ผมคิดถึงเป้ยมาก ผมเป็นผู้ชาย ผมก็คิดถึงเรื่อง สองผัวเมียนั่นนะครับ ถึงเป้ยจะไม่ค่อยชอบมันก็ตามแต่ แต่ผมก็ชอบครับ พอให้ผมได้ถูไถไปมา มันก็ยังดีใช่ไหมครับเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่สิครับ ผมไม่มีโอกาสเลย ผมก็เลยเดินไปหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน เพื่อให้หายเหงาครับ ไม่นานเสียงประตูก็ดังขึ้น คุณนุคะ ลงไปทานข้าวได้แล้วค่ะ ผมก็ร้องบอกกับนวลไปว่า เดี๋ยวผมลงไป ไม่นานผมก็เดินลงไปครับ ยังไม่ถึงห้องครัว กลิ่นไข่เจียวก็ลอยมาเลยครับ นวลก็เดินมาตักข้าว ผมหันหน้าไป ผมตกใจมาก เธอใส่ผ้าถุงลายดอกกับเสื้อยืดสีขาว นวลแต่งหน้าอ่อนๆ ถึงนวลจะไม่สวยเหมือนผู้หญิงในเมือง ผู้หญิงในเมืองจะตัวเล็กๆ ขาวๆบอบบาง แต่นวลกลับตรงกันข้าม เธอมีผิวสีน้ำผึ้งที่สวย หุ่นก้านของเธอ ท่าทางเป็นผู้หญิงที่แข็งแรง และดูแลสุขภาพมากๆ แตกต่าง แตกต่างจากเป้ยเมียผม ผมก็นั่งกินข้าวไป ก็นั่งดูทีวีไปด้วย และก็สังเกตพี่นวลไปด้วยครับ พี่นวลท่าทางเธอ มันช่างได้อะไรขนาดนี้ เธอก็ถามผมว่ารับข้าวอีกไหม ผมรีบบอกกับเธอไปว่าไม่แล้วครับ กินข้าวเสร็จผมก็ออกไปนั่งเล่นโทรศัพท์ เธอก็เก็บกับข้าวกับปลาเรียบร้อย เธอก็ไปล้างจานมาทำความสะอาดห้องครัว สุดท้ายเธอก็เดินตามมาหาผม เธอก็เดินมาบอกกับผมว่าเดี๋ยวนวลไปอาบน้ำก่อนนะคะ เธอก็มาถามผมว่าคุณนุคะ จะไปทำงานกี่โมง ผมบอกว่าเจ็ดโมงเช้า แล้วเธอก็เดินไป ผมมองตามท่าเดินของเธอ ท่าเดินแบบนี้ ก็ สะดุดสายตาผมเป็นอย่างมาก ผมนึกในใจ แค่แค่นึกในใจครับ แล้วผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์ต่อสักพัก ก็นึกขึ้นได้ว่า ยังไม่ได้ให้กุญแจบ้านกับพี่นวลเอาไว้เลยนี่นา เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากลัวผมจะลืม และเป้ยก็บอกให้ผมเอาเงินให้พี่นวล สองพันค่ากับพระค่ากับข้าว ผมก็เดินไปที่ห้องของแม่บ้านทันที พอเดินไป ผมก็ต้องตกใจ เพราะเธอนอนอยู่ ผ้าถุงลายดอกของเธอก็ขยับไปมา ผมยืนมองที่หน้าต่าง พี่นวลนุ่งเหมือนผู้หญิง ที่ชอบผมเลยครับ ดูในคลิปมากๆ ผมก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมา ของรักของผม มันก็รู้สึกยังไงก็บอกไม่ถูก เพราะมันเริ่มขยับขึ้น ขยับลง หรือว่าผมไม่ได้เจอเรื่องแบบนี้มานาน พี่นวลนอนพลิกตัวไปทางซ้ายที ทางขวาที ตรงที่หน้าต่างพอดีครับ ผมก็เห็นสิครับ ตรงด้านบนของเธอ มันทำไมถึงได้สวยขนาดนี้ ตานี้ผมก็ยืนกลืนน้ำลาย ผมมองเข้าไปอย่างชอบใจ มองอยู่นานมากครับ ผมเห็นเธอนอนหลับ ก็เลยจะเดินกลับ แต่บังเอิญเธอตื่นมาพอดี เธอเห็นผมยืนดูอยู่ เธอก็เรียบรีบรีบออกมาหาผม คุณนุไม่เรียกพี่เหรอคะ มีอะไรกับพี่หรือเปล่า ไม่ครับ ผมเอากุญแจบ้านมาให้ครับ กับเงินค่ากับข้าวมาให้ ผมยื่นเงินให้กับพี่นวล พี่นวลเธอก็มองหน้าผม เธอบอกว่าเธอเห็นผมมองเธออยู่ในครัวตั้งนานแล้ว คุณนุมีอะไรกับพี่แน่ๆเลย เปล่าครับ แต่จริงๆแล้ว ผมอยากบอกว่าพี่นวลครับ ผมเหงาจังเลย แต่ผมก็ไม่กล้าพูดแบบนั้นออกไป อยู่ๆเธอก็บอกว่าคุณนุคะ พอดีไฟตรงนี้มันไม่ติด ผมก็เข้าไปดูให้เธอ เธอก็ถามผมว่า คุณนุไม่เหงาเหรอคะ คุณเป้ยไม่อยู่บ้านตั้งหลายวัน ผมก็ได้ทีครับ ผมก็มองหน้าเธอ และบอกว่าเหงาเหมือนกันครับ เธอก็บอกว่างั้นนวลไปหยิบน้ำในตู้เย็นมาให้คุณนุนะคะ ผมก็ดูไฟให้กับเธอ สุดท้ายเธอก็เดินกลับมา แล้วก็ยื่นแก้วน้ำให้กับผม เธอบอกว่าน้ำในแก้วเย็นกำลังเย็นเลยค่ะคุณนุ และจะช่วยให้คุณนุหายเหงาได้ค่ะ ผมก็รีบจับน้ำมาดื่มทันที ผมดื่มไปครึ่งแก้วแล้วล่ะครับ ไฟที่ห้องของเธอก็ยังไม่ติด ผมก็บอกว่า อ่า พรุ่งนี้เลิกงานเดี๋ยวผมไปซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นวลก็ทำท่าทางดีใจ เธอก็ยื่นแก้วที่เหลืออีกแก้วให้กับผมดื่ม ผมก็กระดกทีเดียวหมดแก้วเลยครับ เธอถามผมว่า อีกแก้วไหมคะ ผมก็บอกว่าก็ได้ ไม่นานเธอก็ถือมา ทีนี้ผมก็บอกว่าเธอต้องดื่มเป็นเพื่อนฉันนะ เธอก็พยักหน้า ผมกับเธอก็เริ่มดื่มกันไป และเราคุยกันอย่างถูกคอ ส่วนมากก็จะคุยกันเรื่องใต้มุ้งมากกว่าครับ เธอบอกกับผมว่า ครั้งหนึ่งเธอเคยมีแฟน ที่เป็นพนักงานก่อสร้างนะครับ ห้าคน มอบความรักให้กับเธอพร้อมๆกัน พอผมได้ยินเท่านั้น มันทำให้ผมรู้สึกตัวกระสันขึ้นมา เธอก็เหมือนจะรู้ว่า เธอ เธอเหมือนจะรู้ว่าผมชอบเธอ เธอก็จ้องมองหน้าผม สายตาและแววตาของเธอ ผมช่างว่ามันสวยเหลือเกินครับ ไม่นานผมกับพี่นวลก็อยู่ในห้องกัน เธอหันหน้าเข้ามาหาผมทันที ผมตกใจมาก เพราะมันรวดเร็วมากเลยครับ และสุดท้ายผมกับพี่นวลเราก็อยู่ด้วยกัน ทำกิจกรรมกันอย่างมีความสุข ทั้งคืน แล้วเธอก็ทำอย่างนี้ต่อมาเรื่อยๆ ผมไม่เจอใครแบบเธอมาก่อน แบบว่าทั้งคืนเลยครับ ไม่เคยหยุด ไม่เคยหย่อน ไม่เคยพักเลยครับ ที่ผมกับเธอมีความสุขด้วยกัน มันมีความสุขด้วยกันจริงๆครับ เรื่องแบบนี้ถ้าใครได้ลองชิมแล้วก็ติดใจแน่ครับ ถ้าเพื่อนๆก็ลองหาผู้หญิงที่เก่งอย่างพี่นวลสิครับ และเพื่อนๆจะรู้ว่าสวรรค์มีจริงครับ